มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดี พบกับผมอีกครั้งหมีแบรี่กับช่อง Playhard Smartwork วันนี้เรามาล่าหน้ากากฮันเตอร์กันตัวที่ สอง ของ New York ที่มีชื่อว่า Neurotic Mask ตัวนี้จะใช้เวลามาเป็นการกำหนดในการล่า เรามาเริ่มกันดีกว่า โดยการล่าจะมีอยู่ทั้งหมด สาม สวิตช์สวิตช์ที่ หนึ่ง ก็คือในจุดนี้ เรียกว่า Ring the Bell เลย เปิดสวิตช์เพื่อให้ระฆังดัง เมื่อเรามาถึงจุดตรงนี้ ไปด้านขวามือ เดินขึ้นทางลาด ไต่เชือกขึ้นไป เลี้ยวซ้ายสักนิด ไปจนสุดทางแล้วก็เลี้ยวซ้าย กระโดดข้ามเข้าไปในห้องด้านขวามือ อ่า แล้วก็เลี้ยวขวาสักนิด เดินเข้าไปข้างใน เราจะเจอปุ่มเป็นปุ่มที่หนึ่งในการทำงาน เช็คเวลาสักหน่อย ในปุ่มแรกเราสามารถกดได้ในช่วงเวลา ตีห้าครึ่งจนถึงเจ็ดโมงเช้า ตอนนี้นาฬิกาของผมคือหกโมงสิบนาที ก็จะเริ่มให้เพื่อนเป็นการกด ดำเนินการกดได้เลย อ่าทำถูกต้องก็จะมีเสียงระฆังดังขึ้นมา เสร็จแล้วสำหรับจุดที่หนึ่ง เราไปต่อจุดที่สองกัน อยู่ที่ safe house ของเราเลย กลางแผนที่พอดี ก็ fast travel ไปได้เลย จุดนี้เราสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป จนถึง ห้าโมงเย็น เพื่อนเราก็มารออยู่แล้ว เพื่อนหยุด หลังจากที่ fast travel มาที่ safe house นะฮะ ก็สังเกตดู อ่า จะเป็นโบสถ์ เดินไปด้านหลังโบสถ์ จะมีประตูทางออก East Exit นี่ เดินไปได้เลย เมื่อเดินออกมาจะเห็นรูปปั้นอยู่ เราก็เลี้ยวซ้ายเพื่อจะออก แต่เราไม่ออก จะมีซอกเล็กๆอยู่ตรงนี้ อ่า มีปุ่มให้เรากดอีกหนึ่งปุ่ม แต่ทีนี้ขอเช็คเวลาก่อน อ่า ให้เพื่อนเข้าไปกด เช็คเวลา ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสี่สิบเก้า สำหรับการล่าฮันเตอร์ตัวนี้อย่างที่บอกครับอยู่กับเวลา จุดนี้เริ่มได้ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกา ตอนนี้เราก็รอนะ และจุดที่สามเนี่ยเราต้องทำนู่นนะ สามทุ่ม ลองคำนวณดูนะครับ จากที่ผมสังเกตก็คือ ห้า นาทีของเราในเกมจะผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าเรารอไปอีก สามทุ่มก็ประมาณ สิบ ชั่วโมงก็ ห้าสิบ นาที มันต้องใช้เวลารอ ขณะที่รอเราก็ไปตี control point ไปทำนู่นทำนี่ในวันเวลาเดียวกัน แล้วก็ค่อยมาเริ่มทำอ่ะ เวลาเราใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้ก็ เจ็ดนาฬิกาสองนาทีแล้ว รออีกสักนิด แล้วก็จะให้เพื่อนกดส่งสัญญาณบอกเพื่อน เอาละ กดได้ นั่นไง พอกดได้เป็นที่เรียบร้อยเราก็จะได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นมา ก็เป็นอันจบสำหรับสองจุดแรก เราก็มาต่อจุดที่สามจากที่บอกไว้ก็คือเราต้องทำในช่วงเวลาตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป ก่อนที่จะถึงสามทุ่มเราก็มาตี Control Point ตรงจุดนี้ค่าเวลาก็ได้ เช็ค สองทุ่มครึ่ง โอเค ผมก็ให้เพื่อนไปอยู่ในจุดที่เราจะต้องไป เป็นที่เรียบร้อย เราก็จะออกจาก Control Point เดินออกไปได้ เพื่อที่จะไม่ให้ผมหลงเองด้วยนะ ผมก็ให้เพื่อนไปยืนแล้ว แล้วก็จะทำการ mark จุดที่ต้องเดินเป็นเส้น โอเค จะได้เดินง่าย เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าเดินอย่างไร ออกจาก Control Point เบี่ยงไปทางขวานิดนึง อ้อมตึกสีขาวๆด้านขวา ผ่านซุ้มขายสินค้า
Friendly control point nearby.
เดินตรงไป จะมีซอกตึกอยู่ที่เราเดินไม่ได้ นั่นแหละครับ หอนาฬิกาที่เราจะต้องไปยิงอีกหนึ่งกล่อง ตัวนี้จะใช้ลักษณะของการยิง จะไม่ใช่การเปิดสวิตช์แล้ว เราก็เดินตามเส้นไป เดินเลียบตึกไปเรื่อยๆ เพื่อนก็จะเช็คเวลาให้เราเปิด photo mode เช็คนาฬิกา ว่าใกล้ถึงเวลาหรือยัง เพื่อนรออยู่แล้ว เพื่อนยุดรอแล้ว โอเค ขอเช็คเวลาสักนิด ณ ตอนนี้สามทุ่มครึ่งกว่าๆแล้ว โอเค ก็ประจำที่เพื่อนก็จะประจำที่รอสอยเป็นที่เรียบร้อย เราก็ ทำหน้าที่ยิงกล่องไฟสีเหลือง ด้านล่าง ใต้หอนาฬิกา หอระฆังสิ ยิง
System malfunctioning. Rogue Stinger Hive detected. Agent down. System restored. Electronic device detected.
เรียบร้อยสำหรับฮันเตอร์ตัวนี้ต้องขอบคุณเพื่อนยุทธด้วย ที่เป็นตัวล่อพร้อมเสียสละชีวิตให้เรา เบี่ยงเบนความสนใจไปที่คุณยุทธ โอเค เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อน หากใครสนใจ หรือว่ายัง หาเพื่อนไม่ได้ทักทายกันมาได้นะครับ เดี๋ยวจะได้พาไปล่าฮันเตอร์ด้วยกัน โอเค ก็จะพาคุณยุทธไปเก็บหน้ากาก สำหรับเราเองนั้น ล่าฮันเตอร์มาที่เรียบร้อย เราก็จะได้ของทั่วไป เรียกว่าเกือบดี เกือบจะดี แต่ไม่เป็นไร ทีนี้
Friendly supply convoy
เหมือนเดิม
detected.
รอให้เพื่อนของเราแต่งตัวใส่หน้ากากตัวใหม่มาให้เราดู มายืนที่สว่างๆว่าหน้ากากตัวใหม่นั้นหน้าตาเป็นอย่างไรเมื่อใส่เข้าไป เรียบร้อย ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ